แนะนำสาขาวิชาที่จัดการเรียนการสอนภายในวิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง การจัดการเรียนการสอน เรียนรู้การอ่านและเขียนแบบระบบไฟฟ้า การประมาณการราคาในการติดตั้งระบบไฟฟ้า การต่อ การประลอง และการคำนวณหาค่าต่างๆ ในวงจรไฟฟ้า มีทักษะในการเดินสายติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในและภายนอกอาคาร มีทักษะในการติดตั้งซ่อมบำรุง และทดสอบเครื่องใช้ไฟฟ้า และมีกิจนิสัยที่ดีในการทำงาน รับผิดชอบ ประณีต รอบคอบ ตรงต่อเวลา สะอาดปลอดภัย และรักษาสภาพแวดล้อม